มงคลดีเป็นสีแก่ชีวิต พึงลิขิตดีงามตามเหมาะสม จะเฉลยเอ่ยเอื้อนดีนิยม ติดตามชมที่ว่ามามหาเฮง สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝัน คำทำนายฝันที่คนชอบฝันเห็นกันมาก คือติดท็อป สิบ เลยก็ว่าได้นะครับ ฝันเห็นจระเข้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ การฝันเห็นจระเข้มักมีความหมายไปในเชิงลบมากกว่าเชิงบวก เพราะว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่กินเนื้อ เป็นสัตว์ที่ดุร้าย และเป็นนักล่าตามธรรมชาตินะครับ สื่อที่เราสื่อไปถึงจิตใต้สำนึกที่เกี่ยวพันกับความกังวล เรากำลังวิตกกังวล อาจจะกำลังคิด คิดไม่ตก คิดไม่จบไม่สิ้นนะครับ หรือคุณอาจมีความขัดแย้งกับใครบางคนอยู่นะครับ และอันตรายบางประการอาจเกิดขึ้นกับตัวท่านได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วเมื่อเราฝันถึงจระเข้หมายถึงว่าอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นกับตัวคุณ หรือผู้ใหญ่ในครอบครัว เช่น คุณอาจถูกนินทาว่าร้าย หรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็ได้ ส่วนด้านความรัก คนโสดอยู่มีโอกาสได้เจอคนที่มีอายุมากกว่า หรือคนที่อยู่ใกล้กันเข้ามาพัวพันในชีวิต จนทำให้คุณเป็นคู่รักกันเลยก็มีโอกาสนะครับ แต่อาจจะใช่คู่แท้หรือไม่ อันนั้นต้องอาศัยบุญบารมีหรือว่าที่คุณทำกรรมร่วมมาต่อกันนะครับ ต้องอาศัยเวลามากๆนะครับ อย่าพึ่ง คือหากมีคู่เข้ามาช่วงนี้นะครับ ให้คุณคิดให้รอบคอบนะครับ คือต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้ อย่ารีบด่วนตัดสินใจเป็นดันเป็นอันขาดนะครับ ไม่งั้นอาจจะเสียใจได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคู่ที่เข้ามาไม่ดีนะครับ อาจจะดีนะครับ แต่คือโอกาสไม่ดีมีเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เราศึกษากันให้ถี่ถ้วนดีก่อนนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ส่วนใครที่มีคู่แล้วนะครับ ให้ระวังความสัมพันธ์นะครับ เพราะอาจเจอบททดสอบว่าคุณยังรักกันจริงหรือไม่นะครับ คุณอาจจะทะเลาะกันแบบรุนแรง มีปากมีเสียงกันจนทำให้ไม่ลงรอยกันก็เป็นได้นะครับ ทางที่ดีนะครับ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับ การต่อปากต่อคำนะครับ เรื่องเหล่านี้ก็จะลดน้อยลงนะครับ ส่วนด้านการงานนะครับ ขอให้คุณระมัดระวังสติอารมณ์นะครับ เพิ่มความรอบคอบเป็นพิเศษ มิฉะนั้นนะครับ อาจเกิดความขัดแย้ง หรือข้อผิดพลาดจนบานปลายในการทำงานไปได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ตามคำโบราณหรือว่าตามตำราโบราณ การฝันเห็นจระเข้นะครับ มีความเชื่อเกี่ยวเนื่องกันนะครับ กับการบนบานศาลกล่าว ตั้งแต่โบราณนะครับ ที่เล่ากันมาในตัวผมเองก็มีความเชื่อเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ เขาว่าหากเราฝันเห็นจระเข้นะครับ เราอาจจะไปบนบานอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วเรายังไม่ได้ไปแก้บน จนหลงลืมไปตามกาลเวลานะครับ ก็มักจะฝันเห็นจระเข้นะครับ บางท่านอาจจะฝันซ้ำๆนะครับ ฝันแล้วฝันอีกนะครับ ซึ่งผู้ที่บนบานนะครับ ก็ควรรีบไปแก้บนโดยทันทีนะครับ บางท่านบอกว่า เอ๊ะ ไม่ได้บนบานเลย แต่ชอบขอไปขอนะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นที่นี่นะครับ การขอหน้าที่นี้ก็มีสิทธิ์นะครับ ก็มีเกี่ยวนะครับ บางท่านอาจจะขอไว้หลายที่ หรือบนบานไว้หลายที่แล้วจำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ ให้อาจจะเป็นการถวายสังฆทานก็ได้นะครับ ไปถวายสังฆทานนะครับ สถานที่วัดนะครับ ที่ที่เราศรัทธานะครับ ที่ที่เราเชื่อมั่นนะครับ ที่ที่เราศรัทธาท่านนะครับ ให้ไปถวายสังฆทานนะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นึกถึง สิ่งที่เราเคยขอนะครับ ขอกับ สิ่งที่เราเคยขอไว้ สิ่งที่เราเคยบนบานศาลกล่าวไว้นะครับ กับทุกที่นะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะครับ เทพพยดาครูบาอาจารย์นะครับ หรือนะครับ พระอรหันต์นะครับ หรือนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่เราขอไว้ในในโลกนี้นะครับ ให้นึกถึงท่านนะครับ แล้ว ให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หรือว่ากำลังถวายสังฆทานอยู่ ให้ไปถึงท่านนะครับ ให้บุญบารมีที่เรากำลังสร้างนี้นะครับ ให้ส่งไปถึงท่านนั่นเองนะครับ พยายามนึกนะครับ ตั้งจิตให้ให้นิ่งๆนะครับ ว่าเราจำไม่ได้นะครับ ขอให้สิ่งที่เราทำนี้ส่งผลกลับไปนะครับ ถึงกับสิ่งที่เราขอนะครับ เทพยดาหรือนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราได้ขอไว้นะครับ ขอให้ไปบุญบารมีนี้ไปถึงท่านด้วยเถิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ท่านนะครับ ร้ายนะครับ หรือว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดก็กลายเป็นดีได้นะครับ ดีกว่าว่าเรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ส่วนมากผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะขอไว้เยอะนะครับ หรือว่าบนบานไว้เยอะก็ลืมนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าหากฝันเห็นจระเข้ก็อย่าลืมทำตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ การเห็นฝันจระเข้นี้นะครับ แน่นอนเป็นในเชิงลบหรือว่าไม่ค่อยดีนะครับ แนะนำให้ให้เรานะครับหมั่นทำบุญนะครับ หมั่นทำบุญนะครับ กับผู้มีพระคุณนะครับ บิดามารดาครูบาอาจารย์ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเลขนำโชคนะครับ ก็มีติดไว้นะครับ ดีนะครับ เลขนำโชคสำหรับการฝันเห็นจระเข้นะครับ จะเด่นที่เลขแปดนะครับ แปดหนึ่ง หนึ่งห้าแปด นะครับ เน้นแปดนะครับ โชคดี รวยรวยเฮงเฮงทุกท่าน และอย่าลืมสะสมบุญกันนะ